ห้า ผักตัวช่วยเพิ่มน้ำนมให้คุณแม่ หนึ่ง ขิง อุดมไปด้วยแคลเซียม วิตามิน เอ วิตามิน บี ช่วยขับเหงื่อขับลม ไล่ความเย็น แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยให้เจริญอาหาร สอง หัวปี มีธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัสมาก ช่วยบำรุงน้ำนมได้ดี สาม กุยช่าย สามารถใช้ได้ทั้งต้นและใบใส่ในอาหาร ช่วยบำรุงน้ำนมได้ดีค่ะ สี่ ใบกะเพรา มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง ช่วยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ บำรุงธาตุ เพิ่มปริมาณน้ำนมค่ะ และ ห้า ฟักทอง อุดมไปด้วยวิตามิน เอ ฟอสฟอรัส และเบต้าแคโรทีนค่ะ นอกจากสุดยอดอาหารในหมวดหมู่ผักที่ช่วยเพิ่มน้ำนมทั้ง ห้า ชนิดที่พูดมาแล้วนะคะ ยังมีใบแมงลัก ตำลึง พริกไทย ก้านพลู มะละกอ และพุทราที่ช่วยเพิ่มน้ำนมได้ดีอีกด้วยค่ะ